นี่แหละครับทำ อ่า เครื่องช่วยแทงลูกเต๋า นี่เป็นนาฬิกา นาฬิกาเดินได้ตามปกตินะครับ มันจะทำยากนิดนึง มันจะช้าครับ ช้าตรงนี้แหละ ไม่ได้ช้าตรงไหนหรอก ช้าตรงนี้แหละ ช้ามากตรงเนี้ย นาฬิกาต้องเดินได้ เวลาต้องตรง วันที่ต้องตรงเหมือนเดิมนะครับ มันยากตรงไหนแม่ เราต้องมาย่อส่วนมันลงนะครับ เราต้องมาย่อส่วนทุกอย่างเลยในเครื่องครับ ต้องย่อจนกว่ามันจะวางได้ครับ เดี๋ยวให้ดูนาฬิกา นะครับ นาฬิกาสวยปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ย ครับ นาฬิกาจะต้องสวยงามเหมือนเดิมทุกอย่างเห็นไหมครับ ตั้งวันเดือนปีเกิดอะไรก็ในกลางเดินอยู่เลยเนี่ยติ๊กติ๊กอยู่เลยเดี๋ยว ว่าเราตัดมันก่อน โอเค หยุดไม่ให้มันเดินแล้วครับ นี่ หยุดไว้ไม่ให้มันเดินครับ เวลาเข้าไปใช้เราค่อยปล่อยให้มันเดิน ในการเดินได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวก็ดูนะครับ เห็นไหมเข็มเข็มวินาทีเดินได้เห็นไหมครับ ติ๊กติ๊กเห็นไหมครับ โอเค เราให้มันหยุดไปก่อน นะครับ อันนี้ทำตัว จดจำเสียงนะครับ เวลาจะบันทึกเสียงอัดเสียงก็ อ่าให้กดปุ่มนะครับ เนี่ยมีปุ่มกดครับเนี่ยครับ ปุ่มนี้มันจะกดได้ครับ นะครับ กดไว้แค่นี้นะครับ เวลาอัดเสียงอะตัวบันทึกเสียงนะครับ ให้มันจดจำเสียงนะครับ ว่าเราจะเล่นสูงหรือเล่นต่ำนะครับ จะเล่นห้าหกสี่หกอะไรก็ว่าไปหนึ่งสองสามสองสี่แล้วก็ว่าไปอัดเสียง ตัวนี้อยู่กับข้อมือเลย อันนี้ส่งไปเมืองนอกนะครับ เราไม่ได้ส่งไปนะเขาเอาไปเองนะครับ ตัวนี้เอาไปเมืองนอกนะครับ เขาจะไป ด้วยตัวเองครับ เราผลิตตามออเดอร์นะครับ เครื่องเล็กมากครับ ถ้าไม่เล็กก็จะใส่ไม่ได้นะครับ เครื่องเล็กมากๆสนใจก็ สั่งมา ไม่ได้ทำมานานแล้วนาฬิกา ก็จะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เรา ไม่ได้สร้างขึ้นมาแล้วรีวิวแบบ เนาะการรีวิวก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่ใครจะทำไงก็เรื่องเขาเนาะเราก็ตามนี้แหละ บอกก่อนนะครับ ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็ถือว่าโอเคดีอยู่ครับ เล่นอ่ะดีกับเดาอยู่นะครับ ทางอื่นก็อาจจะรีวิวกันคนละแนว เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่เรื่องรีวิวนะครับ ต้องลองด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็โอเคเจ้านี้เขาซื้อของเราประจำอยู่แล้วครับ เขา เล่นของเราประจำอยู่แล้วครับ เขาก็ลองซื้อมาหลายเจ้าแล้วครับ ก็ สรุปแล้วก็ต้องมาเอาตรงนี้เหมือนเดิมครับ โอเคประมาณนี้นะครับ